สนับสนุนนะเพราะฉะนั้นล่ะปู่ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานหรืออีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้คือเป็นเวลา ใกล้สิฮอดเวลานะครับเนาะเอา ก็ติดตามปู่นาคไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลา2 ทุ่มนะครับเนาะปู่เพิ่นสิ ปล่อยเลข2ตัวเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับเป็น2ตัวล่างคือเพิ่นสิปล่อยมาเด็ดๆนะครับเด้อ กับบาทนี้FC เข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อพ่อไสวพารวย กะสิติดตามปู่นาคให้บ่ พลาดนะครับเนาะคือการไลฟ์สดกะสีมีนะครับและกะเป็นคลิปกะสีมีนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ FC เข้ามากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวนะครับพ่อไสวพารวยกะสิได้มีกำลังใจสู่ต่อไปนะครับเนาะสาวคอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ แล้วก็ขอโอกาสนิดหนึ่งครับขอให้ ใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไป ครับเอาจากการบอกการโอครับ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 สวัสดีครับครับนะฮะ ครับเรื่อยๆครับ <laughs> ก็สำคัญก็เอานิ้วมือน้อยๆของท่านนะครับจิ้มลงไปมองหัวแม่มือสี่ขึ้นนะครับเนาะขอคนละหนึ่งครั้งก็พอครับขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเอาบาดนี้เฮากสิติดตามเข้าไปเบิ่งฟังกับปู่นาคเพิ่นสิเว้าว่าจังใดนะครับเด้อแล้วก็ ของปู่เพิ่นกะสิมี เลข ที่บอกว่า ประมาณ2 ทุ่มเพิ่นกะสิปล่อยนะครับเนาะบาดนี้ก็เฮาก็เข้าไปติดตามชมปู่เพิ่นสิเว้าว่าในเนาะเพิ่นก็สิมีการสวดมนต์นะครับเด้อแต่ว่าอยากฟังรายละเอียดที่สุดคือฟังคลิปไลฟ์สดนะครับเด้ออันคลิปนี้ก็สิมี ขาดหายตัดตอนในจักนิดจักน้อยนะครับเนาะเพราะว่ามันเอามาให้ชมเป็นการย้ำอีกทีนึงซื่อๆครับเอาไปตามเข้าไปครับฟัง ปู่นาคเพิ่นสิเว้าแบบไปนะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
584เหมือนเดิมนะมีอยู่สำนัน เมื่อนี้ก็ไปมาสองหมอง ไปมาสองหมองคือไปอำเภอสามชัยไปบวงสรวงพญานาคให้เงื่อนซ่านบ้านซองให้บริษัทเฮงรุ่งเรืองเพิ่น นะแล้วก็มาวัดอาจารย์ดาวมาวัดอาจารย์ดาวใครก็จะเห็นจะรู้อยู่ใครดูตามช่องอยู่แล้วลูกเนาะเพราะฉะนั้นล่ะเห็นสมมาภาคควรแล้วก็พากันไปหาหยิบยืมเลขลอตเตอรี่รัฐบาลได้ลูกเด้อสนับสนุนนะเพราะฉะนั้นล่ะปู่ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานหรืออีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่เขามาเบิ่งทั้งคลิปทั้งช่องเนี่ยนะคอยเงินทองหลั่งไหลเขาเด้อนำเฮ้ามือละ7-8 หมื่นกับทั้งของอย่างอื่นบอสนะสีเว้าเต็มล้นอ่างสางขอให้มีอายุวันนาสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้คมก็มาปรารถนามืออื่น มาไซโยไซโยไซโยพร้อมกันสุผู้สุคนเด้อ
สา
สาธุสาธุ
ธ
สาธ
สาธุ
ุ
นะสบายใจแล้ววันนี้ได้เว้าออกไปแล้ว
ค่ะ
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะมื้ออื่นโชคๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็เป็นแนวทางเด้อค่ะแนวทางของปู่นาคนะคะให้ FC พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะเด้อ
FC เด้อค่ะแถมถ่ายให้เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สำหรับ FC ที่เขามาบ่ทันเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้ FC เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อเฮงๆรวยๆค่ะถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะมื้ออื่นรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะสองตัวท้ายสามตัวท้ายให้ได้เบิดเด้อค่ะ
เนี่ยก็
FC ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปจ้าสวัสดีค่
มากกระดาษ
ขามันน้อยปวดทาน
ะ
หา
เลย
ให้ FC พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะ
มันน้อย
อันนี้แนวทางจากปู่นาคเทพชยานะคะเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านโชคดีมีใจร่ำรวยกันสุขูสุขคนเด้อค่ะ จดไว้เด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทัน 584425255 นะคะ
อ๋อลืมท่านได้กลับโอ้ชีวิตกลับ
อืม บาดนี้
นี่ยังบ่
นี่คือกักกัก
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยค่ะ
ลืมแล้วมันยาวหลายลืมขอบคุณเลย
เอามันหยุดติโอ้ นี่คือเป็นแนวทางของปู่นาคเพิ่นให้มาแล้วนะครับเนาะสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อพอ สไวพารวยกะ มากะเพิ่นปู่นาคเพิ่นให้มาแล้วนะครับเนาะกะเป็น อันนี้ก็คือเป็นการแนวทางของปู่นาคนะครับเนาะเพิ่นให้มาเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อเอาไปเบิ่งอีกครั้งหนึงนะครับเนาะให้ เบิ่งเอาไว้อันคลิปนี้ก็ที่บ่ยากนะครับสิสั้นๆเอาเดี๋ยวครับพอสบายที่พาไปเบิ่งครับอีกทีหนึงนะครับเนาะ ใส่ดอก
เอามาลุยเอิ้นกันออกมาทางนอกมา